ไม่ต้องให้กัน
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเนาะเริ่มมานะ
เข้าไปนั่งอยู่
ก็ทำมานี่
เนี่ยอยู่ตรงข้างท่านสัมภาษณ์
ก็เป็นสิบปีแล้วเนาะ
เจ้า
สี่เจ็ดสิบปีละ ก็คือว่ามันก็พออยู่พอกินเนาะโอกาสนี่นะ
อ่า
ที่ว่าเปิ้นช่วยนี่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือยอมรับ ป้าก็แบบ จะได้
พออยู่พอกิน
ก็เออพออยู่พอกินบ่ถึงกับมีเนาะคือว่าสบายแล้วเวลาพักนี่เขาก็บ่ได้ซื้อวันนี่เขาก็ยังมีเขาไปขายเขาก็ตีเฉลี่ยเขาก็เอาวันละสองร้อยเอาละเนาะ
ดีแล้ว
เจ้า
สองร้อยนี่ได้อยู่ต่อวันนะ
เศรษฐกิจหมู่บ้านเขาเนาะ
เจ้าเจ้าแล้วก็เขารวมตึงเขาเอาไปกินไปหยังมันก็ได้หลายเนาะกินแล้วแจกพี่ปันน้องแบบว่าเขาก็เอาเฮือแบ่งกินกันไปในกลุ่มโดยนี่นะ
ขายแป้ง เจ้า เจ้า
รู้สึกว่าดีดีขนาดนัก
อืม
ยอมรับ
มีครบทุกอย่างอ๋อเนาะ
อ่า
กินเหลือแล้วก็ขาย
เจ้า
เออเศรษฐกิจพอเพียงนี่เนาะ
กินเหลือขายนั่น เจ้าเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ
ระบบเครือญาติแบ่ง
เจ้าเจ้าเจ้า
กิน แล้วก็ขายขายแบบนี่เราต้องแบ่งกันนี่เนาะ
เจ้าเจ้า ป้ายอมรับว่าดีที่สุดเลย
เจ้า
ป้ามาเนี่ยนี่นะ พออยู่พอกิน
ต้นแบบเลยมันหลังนี้นะ
เจ้า
อันนี้จะเป็นโครงการของหยังปะ
ยอมรับ เก่าที่แรกเนาะเปิ้นว่าโครงการของ เอส เอ็ม แอล อีเนาะที่เปิ้นเฮือที่แรกเนาะปีสี่เจ็ดนะ
อืม เจ้า
ที่นี่ก็มีโครงการอย่างเข้ามาเรื่อยๆแบบ
ขยาย
ของปสของก็อย่าง อบตอย่างนี้ทุกทุกหน่วยงานเนาะเปิ้นเข้ามาช่วยนะ
มีทุกหน่วยงานครับ
อืม
อันนี้เป็นอาคารอย่างนี้กับของเปิ้นมาต่อเฮือ
อืมเปิดมา
เจ้าเจ้า
เนี่ยฮือมา
ตั้ง
เจ้า
ก่อสร้างฮือ
ก่อสร้างเฮือ
ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้
อืม สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ไอ้เนาะอืม
ตั้งเจ้าเจ้าถ้าเวลาว่าเปิ้นอย่ามาอบรมมันอย่างเนี่ยเฮ็ดเนี่ยอย่างป้าก็สอนอย่างกันนี่แน่
เจ้าเจ้า
เอาคนในกลุ่มเนี่ยช่วยกันเอา
ติดต่อป้าได้เลยนะคะเนาะ
เจ้าเจ้า ติดต่อทีละสักอย่างนี้ก็ได้เพราะว่า
อืมหัวหน้าโครงการเออปีธีรศักดิ์นี่เนาะ
เนี่ยกันตลอดเออเจ้า เจ้าเจ้า
เราสร้างพุทธทำอย่าง
เจ้า
น้ำหากล้องแค่ขอบคุณเนี่ย
เออ
เออ
ป้อนะ
เอาหลายๆกามี
เนาะให้ช่วยกันไง
มีโรงเฮ็ดไหนนี่นะ
เออเฮ็ดก็มีไทยก็ได้
มีโรงเฮ็ด
กันแล้ว
เออ มีปุ๋ยหมัก
เป็นไงลองว่าฟังเล่าทั้งหมดนี่มีกี่ก้อน
อันนี้รู้สึกว่าจะอัน พันหนึ่งเนี่ยฮะนี่นะ
อืมพันก้อนเป็นนางฟ้าก็จะเป็นเฮ็ดชนิดใด
เจ้าพันก้อนละ มันจะเป็นนางฟ้าภูฐานกับอังคลีจ้ะอันที่นี่จะเป็นอังคลีนี่
อืม อ๋
สีขาวเป็น
แล้วก็
อ
อังคลี
อันเอออันนี้จะเป็นภูฐานเออ
ผู้ฐานอ๋อ
ฐานดำ
ภูฐานนี่จะกรอบอ่ะ
สีดำๆหน่อยเนาะสีดำผู้ฐาน
เจ้าเจ้าภูฐานจะดำ อังคลีนี่จะขาว
เก็บทุกวันเนาะป้าเนาะ
เจ้าเก็บทุกวันอ่ะ
ข้าง พันก้อนเนาะ
เจ้าเจ้า
เนี่ยชุดนี้นะ
เจ้า
เก็บข้างได้ประมาณกิโล
โอ้ถ้าตอนมันออกหน้ามันออกเต็มหมดเลย
มันมันแตก
มันก็ได้เออเต็มหมดเลยอ่ะ
นี่มัน
ตอน
เก็บนะ
แตกเนาะ
นั้นตะหม้อก็หลาย
เออ นี่คล้ายๆมันก็ออกน้อยๆเขาก็หดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันเก็บได้ถึงสามเดือนสี่เดือนวะ
อายุนะ
เจ้า
อายุของเชื้อเห็ด
ถ้าเขามันหดน้ำเขารักษามันก็ห้าเดือนนะอย่างไปปุ่นอ่ะ
อืม
เก็บนะ
แต่ต้องมันหดน้ำเนาะปะแยเนาะ
เจ้าเจ้าต้องหดน้ำทุกวันเลย
นี่แบบแขวน
เออ ไปแขวนนั่นอ่ะ
ถ้าแบบแบบสี่ตั้งมามันก็มา
เขาวางพื้นนี่เออแม่น่ะกระทางยัง
เอาไปทำ อันนี้เป็นลุง ลุงก็เฮ็ดแบบ แบบเปิดห้องแบบใดนี่
ก็แบบได้ก็อัน
แบบ พอเพียง
เออพอเพียงนั่นนะเจ้า
เออ
อืมมันจะถามไงเนาะ
เออจ้ะ
<laughs>
เอาต่อไปจะเป็นยังปะไปพออย่างเห็ม
ก็มีนี่เนาะมีปุ๋ยหมักนะ
นั่นว่าปุ๋ยปุ๋ยมาก
เออไปพอปุ๋ย
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
ชีวภาพ
มักจ้ะอ๋อ
กันนี่คนจะมาที่ต่อตลอดเลย
อันนี้จะเป็นข้าวโพดก็ป้า
เราเขาโปดนี่ฮักเขามาสวนมาสองวันเนี่ยเนี่ยปุ๋ยหมักแต่ที่เดี๋ยวมักใส่ถังมันเนี่ย ปุ๋ยหมักอันนี้ก็เก็บเนี่ยไปเลยนี่นะ นี่ก็แกบดำ
ปุ๋ยมักนี่เอาอย่างมาเนี่ยเอาเศษอาหาร
กับ ขี้งัว ขี้หมูขี้ไก่เนี่ยได้ทุกอย่าง
อ๋อ
แล้วก็มาผสมแบบใจ อี เอ็ม กากน้ำตาล
เจ้า
มักไว้
นี่นะ
เจ็ดวันก็คือใจได้ละอีเนี่ย
อืมอืมเจ้า
เป็นไงเสร็จแล้ว
เจ้า
ที่เศษไม่เศษหญ้าอันนี้
เนี่ยได้หมดเศษไม้เศษหญ้านี่ปะไงมักไว้ในอันบอนั่นตักออก
ต้องนั่น
เศษ
ใส่แปลง
เศษใบไม้นะเนาะได้หมดน่ะนะเจ้า
เจ้า ที่เขามักไว้ในบอนะ
เจ้า
อันนั้นเอาใจเวลาหน่อย
ไหนมันก็มีเจ้า
ห้องปุ๋ยมักเนาะ
เจ้าถ้าเวลามัน
อันนี้ก็มั่ง
มันสลายตัวแล้วเขาก็บกไปใส่แปลง
เจ้าเจ้า อืม
เดี๋ยวนะ
มีน้ำชีวภาพและ
เจ้ามีน้ำชีวภาพโดย
ที่อุปกรณ์
ทางนั้นเออนี่จะเป็นอุปกรณ์นั่นนะเออนั่นก็นี่ก็จะเป็น
อุปกรณ์อันนี้มัน ตัวผสม
นี่ก็เป็นแกบดำนี่เจ้าเอามานี่นะ
นี่ก็ก้อนเฮ็ดเก่า
นี่นะนี่นะ เนี่ยก้อนเฮ็ดเก่าเขาก็เก็บไว้
ก้อนเฮ็ดเก่าเขาก็สามารถนำมาเนี่ยได้ครับนี่
เจ้ามันเนี่ยมันเนี่ยทำมาทำปุ๋ยหมักได้หมดทุกอย่างเลยนะ
อืม
เอามาทุบๆแล้วก็
หมักเศษของเขานี่นะ
เอามาผสม
ถ้าถ้าเป็นเฟียงเป็นฟางนี่เขาอย่าเอาใส่บอไว้มักบอไว้เนาะ
มีหมดอะแกบดำ
มักบออีก็เวลามันย่อยสลายแล้วเขาก็มาใส่ก็ไม่ก็หยัง
แกบ ก็ห้องแกบแกบโก้งห้องแกบจะเด่น
อันนี้น้ำมัก
แกบแกบโกงอันนี้จะเป็นอันนี้มะเขือเทศเจ้า
เออแกบดำแกบที่เผาแล้ว
มักวันนี้นะตีดองวันนี้นะ
เป็นปุ๋ย
อ่า
ต้องมะเขือเทศ
น้ำมัก
เจ้า
เป็นปุ๋ย
บอ
อี เอ็มไง
ไม่กิน
เอามาไว้กินเจ้า
เออมะเขือเทศ
เออ
แล้วเขากินจะได้
แบบว่าเอามาเชื่อมแล้วก็ตาก
ลอง
ตากใจตากมีตู้ตากนะ
อืม อืม
เพราะตอนนี้ผมมีเวลาหมอไปเก็บเจ้าเจ้า
เป็นแจอิ่มก็เจ้าไปไง กินกินจะได้
กินอร่อยกรอบมากพอดีมันหมดเอาของเอาไปส่งผลผลไปเชียงใหม่แต่วันนั้นนี่นะเจ้าผมก็เลยเอาไปหมด
เออ เออเออเออ กำลังหูนะนี่ว่ามะเขือเทศสามารถมาในวิธีการถนอมอาหารได้เนี่ย
เจ้ามันมาเขียราชินีน่ะน้อยๆน่ะ
เจ้าอ๋อ
อ่าราชินีน่ะ
ก็มาแจกกับอย่างเจ้า
เจ้าเอามามักมาดองไว้ก่อนแล้วดองเกลือดองอย่างไว้ก่อนแล้วที่นี่เขาก็เอามาเสียมเสียมแล้วเขาก็ใจตาก
แจกกับ เออดอง อืม
มะเขือเทศนี่ก็ปลูก
ลงใจอิ่ม
ใจเวลาเหมือนกับเจ้าปะ
เองกะ
ปลูกเองเนี่ยเองจ้ะ
อืม
ใจเวลาเหมือนเขาเขาดองไว้แล้วเขาไว้เหมือนได้
แปรรูปเนาะ
เออการแปรรูปของ
แปรรูปแปรรูปเจ้า
ของอัน
ป้ากับเนี่ยทุกอย่างน้ำพริกลาบเนี่ยอีป้ากับเนี่ยนี่เนี่ย
อืมทำหลายอย่าง
เสริมเจ้าไปตลอด
ก็ดีเนาะ
เจ้า
เศรษฐกิจเสริมให้ครอบครัวและได้ให้ครอบครัวด้วยเนาะ
เจ้าได้เจ้า
จ้ะจ้ะไปต่อไปจะเป็นยำป้าป้าไม่พออย่างแหม
เออทางที่วันนี้ครับ
เจ้าบอก
สำหรับโอ้เมืองนะสำหรับวันนี้นะคะทางนักศึกษาของวิทยาลัยทองสุขเป็นรายวิชาของเศรษฐกิจพอเพียงได้มาดูงานที่สถานนี่คือบ้านเวียงสา
เจ้า เจ้า
บ้านไผ่งาม
บ้านไผ่งามเจ้า
บ้านไผ่งาม
ตำบลสร้าง
โดยที่มีป้าลำไยนะคะอุดคำเพียงเป็น
เจ้าเจ้า เจ้า
วิทยากรเดินดูคือความรู้
เจ้า
มีอะไรอย่างพ่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
เจ้า
ทางนักศึกษาก็จะได้ขอขอบคุณนะคะ
เจ้า
ในการมาดูงานครั้งนี้นะคะ
เจ้า
แล้วก็จะมีโอกาสได้รับความรู้และไปปรับแผนในการเรียนการ
เจ้า
ใช้ชีวิตประจำวันของหมู่บ้านหรือว่าครอบครัวหรือโครงการต่างๆนะคะ
เจ้า
เออทางนักศึกษาก็ขอขอบพระคุณปลาลำไยอุ้ยคำเหี่ยงจัดนักนะเจ้าขอบคุณค่ะ
เจ้า เจ้าเจ้า
ก็มอบมอบ
อ่า
ได้แล้ว
อ่ะ อันนี้ก็เป็นซองเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเจ้าที่มือปลานะคะ
เจ้า เจ้า
ขอบคุณค่ะ
เจ้า